สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยก็มีเคสหนึ่งที่แอดมินเนี่ยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ และแอดมินแนะนำว่าอย่าไปทำแบบนี้นะคะ คือผู้ชมท่านนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นก็เคยสอบถามเข้ามานะคะ แล้วก็มีประสบการณ์เนี่ยคุยกับมิจฉาชีพนะคะ แล้วล่าสุดเนี่ยผู้ชมท่านนี้ก็แจ้งเข้ามาบอกว่า พอดีหนูเนี่ยไปคุยกับมิจฉาชีพรายหนึ่งนะคะ แล้วเขายอมรับแล้วล่ะว่าเขาเป็นมิจฉาชีพนะ แล้วเขาก็ส่งรูปของเขามาให้หนูดูด้วยนะคะ ว่าตัวจริงเนี่ยเป็นคนผิวสีนะคะอ่าทีนี้เรามาดูนะคะว่า รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยที่ผู้ชมท่านนี้ไปคุยกับมิจฉาชีพเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะอธิบายให้ฟังว่า ไม่แนะนำให้คุณไปคุยในลักษณะแบบนี้นะคะ ว่าทำไมนะ อ่ะ อันนี้ก็ ผู้ชมเนี่ยก็ส่งรูปถ่ายที่มิจฉาชีพแอบอ้างมาคุยกับผู้ชมท่านนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นรูปของนักบิน คนนี้เนี่ยชื่อแพทริกนะคะ ช่องของเราเนี่ยก็เคยแจ้งเตือนแล้วนะคะ ทีนี้ผู้ชมท่านนี้เนี่ยก็ได้เอารูปนี้ส่งไปให้มิจฉาชีพที่เขาคุยอยู่ว่า ตกลงคนนี้เป็นใครนะ แล้วมิจฉาชีพเนี่ยก็ส่งรูปถ่ายของคนผิวสีนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะ เขาบอกว่า ผมไม่ต้องการที่จะหลอกคุณนะคะ This is not need lying to you นะคะ ก็คือประมาณว่าผมไม่ต้องการที่จะ หลอกคุณนะคะ ถึงแม้ว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ชอบงานลักษณะนี้นะคะ ประมาณว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะทำงานที่เป็นมิจฉาชีพหลอกลวงคนไปทั่วนะคะ หลังจากนั้นก็ได้ส่งรูปถ่ายให้นะคะ แล้วก็ถามผู้ชมว่า คุณเห็นรูปถ่ายผมไหมนะคะ นี่แหละเป็นตัวจริงนะคะ และผมขอโทษนะ กรุณานะคะ อ่า ทีนี้ผู้ชมท่านนี้ก็ตอบว่า คุณเป็นคนแรกที่ถูกจับได้แล้วเนี่ยยอมขอโทษนะคะ แล้วฉันเนี่ยผู้ชมท่านนี้ก็พูดต่อนะคะว่าฉันมีประสบการณ์แบบเดียวกันนะคะ เวลาที่จับคนอื่นได้เนี่ย ส่วนใหญ่คนพวกนั้นจะไม่ยอมรับนะคะ แล้วมิจฉาชีพตอบว่าขอบคุณที่คุณเข้าใจผมนะคะ เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมนะ และให้ระวังนะ Facebook Instagram Tinder นะคะ Please be very careful ก็คือว่าให้คุณเนี่ยระวังเลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีความรักจริงบนนั้นนะคะ มีแต่คนหลอกลวงนะคะ และคุณก็จะไม่เห็นความรักจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ให้คุณเนี่ยหยุดที่จะมองหาตามเว็บไซต์พวกนั้นนะคะ เพราะนั่นจะเป็นการทำร้ายคุณนะคะ แล้วผมบอกคุณเช่นนี้เนี่ยก็เพราะว่าโปรไฟล์นั้นนะคะพวกเราเนี่ยสร้างขึ้นมาเองนะ และผมหวังว่าผมสามารถที่จะคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีการแจ้งเตือนด้วยนะว่าไม่มีความรักบนโซเชียลมีเดียนะ แล้วผู้ชมท่านนี้ก็ถามมิจฉาชีพว่า do you really like me คุณชอบฉันจริงๆหรือ แล้วมิจฉาชีพตอบว่า yes I do ใช่ ผมรักคุณ ผมชอบคุณนะคะ แล้วนี่เป็นความรักโดยธรรมชาตินะคะ ผมเนี่ยชอบคุณนะคะ แล้วไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรก็ตามนะคะ ผมอยากจะให้คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงของผมนะ แล้วผมก็จะมีความสุขนะคะ คือ I will be happy อะนะ ทุกคนคิดว่าจริงหรือที่มิจฉาชีพเนี่ยจะสารภาพกับคุณนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าแผนซ้อนแผนค่ะ แล้วแม้กระทั่งรูปถ่ายของคนผิวสีนั้นน่ะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นรูปของใครต้องเข้าไปตรวจสอบนะคะ อย่าคิดว่าพอเขามาพูดอย่างนี้แล้วคุณจะเชื่อเลยนะคะ เอ็ดมินขอแนะนำให้ทุกคนว่าเมื่อไหร่นะคะ ที่คุณได้กลิ่นนะคะ ว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่เป็นมิจฉาชีพเนี่ย คุณไม่ต้องไปค้นหาความจริงกับพวกมันแล้วล่ะนะ เพราะในเมื่อวันนี้มันมาเป็นมิจฉาชีพนะคะ มันจะไม่มีวันมาสารภาพกับคุณหรอกนะ และก็ไม่มีวันเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนะ เพราะพวกนี้กลัวโดนจับเหมือนกันนะ ไม่ว่ารูปถ่ายหรือว่าคำพูดอะไรที่พวกมันพูดกับคุณเนี่ย ไม่ต้องไปสานต่อแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าเออในที่สุดเราก็เจอคนหนึ่งที่มันยอมสารภาพนะคะ เดี๋ยวฉันจะทำให้พวกมันกลับใจกลายเป็นคนดีนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะพวกนี้เนี่ยเบื้องหลังมันคือมาเฟียนะ แล้วเขาจ้างคนพวกนี้นะมาทำงานนะคะ คนที่คุยกับคุณเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่คนเดียว พวกนี้เขาจะเปลี่ยนเวรเปลี่ยนกะกันคุยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่รู้ว่าคุณกำลังคุยกับใครนะ แล้วอีกอย่างคือถ้าเมื่อไหร่ที่เขาดึงคุณมาคุยใน ไลน์ หรือว่ามาคุยใน เอ็ม เอส เอ็ม Skype นะ หรืออะไรที่เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นส่วนตัวใน ไลน์ พวกนี้นะคะ แสดงว่ามันมีการส่งต่อไปให้มือที่สองคุยกับคุณแล้วล่ะนะ มือที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ได้รับการอบรมมาอย่างดีนะคะ เรื่องการใช้จิตวิทยา แล้วก็เขาจะมีโค้ชคอยคุมอยู่นะว่าคุยกับคุณยังไง โค้ชเนี่ยจะอยู่ข้างหลังเลยค่ะ เขาก็จะบอกให้คนนั้นคนนี้ว่าคุยอย่างนี้กับคุณ คุยอย่างนั้นกับคุณนะคะ ดูซิว่าคุณต้องการข้อมูลแบบไหน คุณจะจะฟังเรื่องอะไร เขาจะพูดเรื่องอะไรกับคุณนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยไม่ระวังตัวแล้วก็เปิดใจเนี่ยยอมรับพวกมันนะคะ อันนี้แหละที่แอดมินบอกพวกคุณว่า คุณต้องบล็อกอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าคุณเล่นกับพวกมันไม่ไหวนะ แล้วก็ไม่ต้องไปเล่นกับพวกมันนะคะ อย่างเช่นผู้ชมท่านนี้นะแอดมินก็แจ้งเตือนไปแล้วนะคะว่า บล็อกซะนะ ไม่ต้องไปเชื่ออะไรที่พวกมันพูดอีกนะ โดยเฉพาะเวลาที่แอดมินเห็นคุณไปถามเขาว่า do you really like me นะคะ คุณชอบฉันจริงๆหรือนะคะ ห้ามนะคะ ห้ามไปพูดอะไรกับพวกนี้นะคะ เพราะอันนี้แหละเป็นจุดอ่อนที่ คุณทำให้มิจฉาชีพเห็นว่า เขาแค่ทำเป็นว่าสารภาพกับคุณแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะได้ใจคุณนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาอาจจะโน้มน้าวให้คุณเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนั้นไปนะคะ เคสแบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะคะ แอดมินถึงบอกคุณว่าคุณไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นนะ สิ่งที่ คุณต้องทำอย่างเดียวก็คือบล็อกและอย่าให้มิจฉาชีพเนี่ยติดต่อคุณได้อีกนะ แล้วไม่ต้องเอาเวลาดีๆของคุณที่มีค่าเนี่ยไปคุยกับพวกนี้นะคะ คุณไม่มีวันเปลี่ยนเขานะคะ เพราะคนที่คุยกับคุณเนี่ยมันไม่ใช่คนเดียวมันเป็นกลุ่มนะ เวลานี้คนนี้คุยนะแต่แต่ถ้าเกิดว่าคนนี้เนี่ย ความสามารถเขาไม่ถึงเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนคนมาคุยต่อนะ จุดประสงค์ เดียวของพวกนั้นก็คือได้เงินจากคุณอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะบล็อกนะคะผู้ชมเชื่อแอดมินนะอย่าไปทำ อย่าไปหาคำตอบนะ เพราะว่าคุณไม่ใช่ตำรวจนะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ ส่วนพวกเรานะคะ เป็นแค่คนธรรมดานะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเรากำลังตกอยู่ในสภาวะอันตรายเนี่ย เราต้องเดินออกจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยเดินออกจากวงจรของมิจฉาชีพให้ได้เร็วที่สุด อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ ป้องกันตัวคุณให้พ้นจากมือมิจฉาชีพนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะก็ เอา เรื่องนี้มาบอกทุกคนนะคะ เพราะก็มีผู้ชมบางส่วนนะคะที่ต้องการอยากจะทำอะไรที่ท้าทายนะคะ ดูซิว่าสามารถที่จะ challenge ความสามารถตัวเองได้ไหมนะคะ แอดมินเข้าใจคุณนะคะ แต่ไม่แนะนำให้คุณทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่แจ้งเข้ามานะคะ แอดมินก็ได้เอาคลิปนี้เนี่ย แจ้งเตือนในช่องแล้วนะคะ โอเคจ้า ถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะ ก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย